สวัสดีครับ ก็ยังเป็นปัญหาคาใจนะกับเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยเห็นผมเล่นหรือเห็นใครเล่นเนี่ยนิ้วไวๆเนี่ยอยากจะมีนิ้วที่ไวกับเขาบ้างนะก็ อย่างให้สังเกตอย่างนี้ก่อนนะครับอย่างนี้จากที่ว่าเราต้องการจะสมมติว่า speed pick แล้วก็ให้นิ้วมันทันกับจังหวะ pick นะ ในสมัยที่ผมยังเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ผมก็เฝ้าดูจังเลยนะโอ้โห ทำไมอิงเวเขานิ้วเขาเคลื่อนที่ เบามากนะ ก็ไปนึกถึงว่าเฮ้ยเขา scallop ไปใช้สาย 08 น้ำหนักนิ้วก็คงจะต้องใช้น้อยมาก แล้วก็ไอ้ scallop เนี่ยพื้นที่ว่างตรง ที่มันเว้าลงไปที่เป็นเรียกว่าเปลือกหอยนะฮะ scallop ก็คือเว้าเข้าไปบุ๋มเข้าไปเหมือนเป็นขุดออกมาฮะก็คือขุดคว้านคอนะ scallop มันแปลว่าเปลือกหอยนะเปลือกหอยมันก็จะบุ๋มๆลงไปเงี้ยเป็นตัวแล้วก็ตัวหอยก็จะไปอยู่ในอุ้งของไอตัว scallop นั้นซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่เรียกเอามาเรียกกับบนกีตาร์ว่า scallop นะหลายคนก็ไปบางครั้งเมื่อก่อนสมัยก่อนมันก็มีหนังสือกีตาร์แล้วมันก็แปลออกมาเป็นเปลือกหอยเนี่ยผมกับเพื่อนสองคนขำกันกลิ้งเลย ไอ้เพื่อนผมคนนี้มันก็บอกว่าไอ้ scallop มันแปลว่าคอมันเกิดการคว้านหรือบุ๋มเข้าไปเหมือนแบบ TAG Heuer อะไรนะ Rolex อะไรนะ Oyster TAG Heuer หรือ Rolex Oyster อะไรเงี้ยก็คือเหมือนเป็นตัวหอยเขาบอกเขาเอาเหล็กมาเนี่ยแล้วก็ทำการคว้าน metal หรืออะไร steel ฮะ steel ก็เป็นพวกสเตนเลส นะเอามาคว้านให้มันเหมือนเป็นหอย คือจะไม่ใช้วิธีปั๊มหรืออะไรจะใช้วิธีเจาะแท่งเหล็กเป็นแท่งเลยเพื่อเอามาทำเป็นตัวเรือนอย่างเงี้ยนะก็มีความทนทานแข็งแรงนะที่มา อันนั้นรุ่นพี่ผมเล่าให้ฟังอีกทีว่าทำไมถึงเรียกว่า Rolex อะไรนะ Rolex Oyster หรืออะไรเงี้ย TAG มันเป็น TAG Heuer ใช่ไหมแต่ว่า Rolex รุ่น Oyster รุ่นแบบเอาเหล็กมาคว้านเข้าไปนะ คอคำว่า scallop มันก็คือคว้านให้มันบางๆแล้วนิ้วมันก็จะแปะลงไป แค่โดนสายกดกับตรง fret นะครับ แล้วน้ำหนัก reaction ของแผ่น fingerboard ก็จะไม่มีกับนิ้วนะครับ นิ้วมันก็จะ โดนตรงนี้ผมให้ดูกีตาร์ตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ทำมันเองกับมือนะครับ แล้ว ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาผมก็รู้สึกว่า มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไป scallop กีตาร์ก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ผมให้ดูนะครับ ก็ลักษณะของการคว้านคอหรือ scallop ก็ทำได้หลายแบบนะครับเครื่องแบบที่นิยมของรุ่นมาตรฐานของที่อิงเวทำหรือ ไอบาเนตก็ scallop อยู่ 4 บาร์สุดท้ายนะหรือของริชชี่แบ็กมอร์ก็ scallop อยู่ประมาณแค่นี้นะใครจะไปทำเองก็ได้ scallop ก็คือคว้าน ผิว เนื้อมวลของไม้ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วเวลาเราจับเนี่ยมันก็จะไม่มีแรงต้านที่เกิดจาก ไอ พื้น material ของ fingerboard นะครับทีนี้ผมก็มานั่งวิเคราะห์ว่าแท้ที่จริงแล้ว fret ทุกวันนี้มันก็เป็นลักษณะแบบจัมโบ้นะบางอันบางคนยังบอกขอให้เป็นจัมโบ้พิเศษอีกนะครับมันก็ วิธีการวางนิ้วมันก็จะเหมือนกับ scallop แหละเพราะว่า fret มันใหญ่ขึ้นนะครับมีความนูนหนาแล้วก็ทำให้นิ้วไม่จำเป็นต้องออกแรงมากจนกดไป touch โดน reaction คือแรงปฏิกิริยาโต้กลับ ของพื้น fingerboard เข้ามาหานิ้วทำให้เราใช้น้ำหนักนิ้วมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงสรุปออกมาให้ได้ว่าเขาวางน้ำหนักนิ้วนิดเดียวเอง นะครับนะ เนี่ยฮะคือที่มาของ การจะพูดคุยวันนี้นะครับ ผมจะพูดคุยถึงว่าหลายๆเพื่อนๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหลายคนอยากจะเล่นแล้วก็พัฒนา นิ้วตัวเองนะครับ ให้มีความไว และมีพลังจึงไปคิดว่านิ้วจะต้องมีพลังเหมือนไปออกกำลังกายแบบนักกล้ามหรืออะไรที่ไหน แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่นิ้วที่ไวและมีพลังนั้นมันมีอยู่2อย่างพลังของนิ้วคือ การจับลงหลังเฟสที่ แน่น กับนิ้วที่มีพลังในเรื่องของการดันสายการจับที่ มั่นคง การส่งน้ำหนักนิ้วที่ดีที่ถูกต้อง อันนี้ มันแยกกันคนละประเด็นนะครับ นิ้วที่มีพลังหลายคนอาจจะบอกว่าอู้ทำไมเล่นได้ดุดันแล้วนิ้วมีพลังมีแรงมากจริงๆมันต้องแยก2อย่างคือนิ้วที่มีความแม่นยำนะครับ เช่น ต้องการจะ เล่นแค่นี้ ด้วยความไว เราไม่ควรจะใช้พลังนิ้วมากเกินไปนะครับใช้ให้มันพอดีพอดีแล้วก็เหมือนกับจับลงไปแค่ กด ลงไปโดนกับเฟดพอนะฮะ นะครับก็ผมก็เลยแนะนำว่า คุณลองฝึกอย่างนี้นะ เนี่ยเคาะให้ไดยินเสียงแฟบๆเนี่ยพอแล้ว นะ ฝึกเรียงนิ้วไปกับ เอาแค่นี้ก็ก้อยนางกลางชี้นะฮะ นิ้วโป้งก็วางไว้กระโต๊ะอะไรได้นี่คือวิธีที่ผมทำตอนสมัยที่ผมเป็นนักเรียนมัธยมแล้วอยากจะเล่นกีตาร์มากอยากจะเล่นเพลงนี้ได้นะ Highway Star เนี่ยนะ นะครับอยากจะเล่นอย่างนี้ได้ ก็ได้แต่เอานิ้วซุกเข้าไปในโต๊ะนะโต๊ะสมัยก่อนโต๊ะนักเรียนนะมันก็จะไม่เห็นใช่ไหมเราก็มือข้างหนึ่งแล้วก็จดอะไรครูบนกระดานไปนิ้วข้างมือซ้ายเนี่ยแล้วก็อยู่ในโต๊ะแล้วก็ค่อยๆกึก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 อย่างเงี้ยทั้งวันนะ ฝึกเงี้ยทั้งวันเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ให้มันมีเสียงแผลบๆได้ยินนะ ประมาณนี้ฮะน้ำหนักประมาณนี้เอง เมื่อเราเอามาใส่บนบาร์กีตาร์นะฮะผมเปลี่ยนกีตาร์ให้แบบไม่ scallop แล้วกันเดี๋ยวก็จะหาว่าเอ้ยเอา scallop มาเล่นนี่มันดูอาจจะเหมือนว่าเอาเปรียบหรือเปล่านะ จริงๆแล้ว scallop ไม่ scallop สามารถทำได้เท่ากันหมดไม่ว่าจะ legato หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะ ใช้เทคนิคที่ว่านี้คือ พัฒนาการจับวางนิ้วให้ดีนะครับ นี่ก็เหมือนกันฮะจับแล้วจะไม่รู้สึกว่ามือจะต้องไปเข็นน้ำหนักมากเกินไปลงไปบน fingerboard เลยนะครับ กับนิ้วที่มีพลังในการ pull off หรือ hammering on จะไม่เหมือนกับนิ้วที่มีความ พอดีแล้วก็เคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วนะครับถ้าคุณเข็นน้ำหนักนิ้ว ลงไปมากกับการที่อยากจะเคลื่อนที่คล่องแคล่วเหมือนคุณ พยายามจะวิ่งเร็วด้วยการเอาถุงทรายมามัดขาแล้วก็ลากยางไปด้วยนะ ถามว่ามันมีพลังไหมมันมีพลังนะฮะ เมื่อคุณทำอย่างนั้นได้เอายางออกเอาถุงทรายที่มัดถ่วงขาออกคุณก็สามารถที่วิ่งด้วยตัวที่เบาขึ้น แต่ในการฝึกกับกีตาร์ในความเป็นจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปถ่วงน้ำหนักตัวเองให้มันเกินไปขนาดนั้นนะครับฝึกให้มันพอดีพอดีกับสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ก็แค่นั้นเอง นะครับ ข้างนี้ก็ลองสะบัดไปกล้าเล่นฮะกล้าเล่น นะ ไอ้อย่างเงี้ยเล่นทุกตัวทุกโน้ต เป็น alternate แบบ ไอ้นี่ปั่น pick ไม่เหมือนกันฮะ อันนี้คือ alternate ครับ ก็ผมก็สามารถที่จะฝึกไอเดียสัดส่วนเนี่ยของการเล่นแบบ single note ให้ไวเกือบจะเท่ากับสะบัด pick หรือปั่นอย่างนี้นะฮะ ดูครับ อันนี้ไม่ได้ปั่นฮะอันนี้ดีดเบาๆ หลายคนอาจจะบอกว่านี่มันคือปั่นนะแต่ไม่ใช่ฮะความรู้สึกผมจะไม่เหมือนกันสังเกตข้อมือกับ pick ตัวนี้ได้นะฮะ นะเหมือนไม่เหมือนกันนะฮะ นะ ปั่นนี่ปั่นแล้ว นะครับ นี่ปั่นแล้ว ก็คือ อย่างนี้เลย ครับ อันนี้ปั่น ก็คือ จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราต้องการความเขาเรียกอะไร ความไวที่มากกว่าปกตินะเราจะไม่สามารถที่จะดีดเป็นตัวตัวอย่างนี้ได้ด้วยความไวขนาดนั้นได้มันจึงทำการปั่นแบบ alternate ก็คือดีด ค่อมไปค่อมมาก็คือสลับ แต่ไอเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะคือไอ้ดีดเป็นตัวตัวเนี่ยคือต้องการความไวแต่ว่าความชัดเป็นเม็ดเป็นหน่วยมันสามารถ control ได้หยุด stop picking ได้อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่การปั่นนะฮะคือการ นะครับ เพราะฉะนั้นในการฝึกให้มันสมดุลกัน คุณก็ควรจะต้องฝึกทั้งสองอย่างก็คือดีดเป็นตัวตัว เห็นไหมฮะ บังคับปิกข้างนี้ให้สมดุลกับน้ำหนักมือข้างนี้ที่ต้องลงนะครับ มันจึงแยกออกไปได้2ลักษณะก็คือว่าเมื่อเราต้องการจะฝึกให้นิ้วเรามีความ แม่นยำพริ้วนะครับ คุณก็สามารถฝึกได้หลายวิธีก็คือด้วยวิธีอย่างนี้ alternate picking ไปเลย หรือ น้ำหนักเบานะฮะ เบาๆ นะครับ เมื่อ สามารถที่จะฝึกฝนให้ตัวเองทำได้ทั้งสองลักษณะก็คือ นะครับ เบาๆ นี่ไม่ออกแรงเลยฮะ คือแปะไปหลังเฟดตรงตำแหน่งนี้ อย่าให้น้ำหนักมันแรงเกินไปจนกดทะลุลงไปบน fingerboard นะฮะ แล้วถามว่าเราต้องหากีตาร์ที่มัน action ที่มันพอเหมาะกับการเล่นแบบนี้ไหม ผมบอกว่าจำเป็นฮะ มีความจำเป็นบ้าง จนถึง เยอะ <laughs> บ้างจนถึงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากีตาร์ action ที่มันสูงไปมันก็ทำให้เราเคลื่อนที่สูงแล้วก็กระดกกระเดกมากเกินไปนะครับ เมื่อกีตาร์คุณคอดีบาร์ดีช่าง touching ตั้ง touching ให้ดีอย่างตัวนี้ฮะ จะเตี้ยมากนะครับ ประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณมิลเกือบ2มิลฮะ มิล6มิล7นี่แหละ ความสูงของมันฮะ นะนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกแรงเยอะ ก็คือวางลงไปมันก็ complete แล้ว นะครับ น้ำหนักนิ้วเมื่อถูกฝึก ความไวได้นะครับหลังจากนั้นค่อยมาแยกฝึกในเรื่องของน้ำหนักนิ้วในด้านขวางของบาร์ เช่นการดันสายไวเบโต การจับการส่งแรงน้ำหนักนิ้วนะครับก็วันนี้ก็คงจะพูดเรื่องของเทคนิคของการฝึก ให้นิ้วมันมี สัดส่วนของการเรียงที่ นะฮะแผลบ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  เป็นสัดส่วน นะครับ เนี่ยก้อยนางกลางชี้หรือนางกลางนางกลางชี้ ชี้นางชี้กลางนางก้อยอย่างนี้ก็ได้ ครับ นี่เป็น วิธีหนึ่งที่ผมใช้ฝึกนะครับในสมัยที่ผมเป็นนักเรียนแล้วก็อยากเล่นกีตาร์มาก ก็นานมาแล้วแหละตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ ก็คงมีเท่านี้นะฮะสำหรับไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วเรื่องของการฝึก สมดุลของการดีด แล้วความไวของนิ้วมือซ้ายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเหมือนกันที่ เราทุกคนต้องไปหาวิธีจัดสมดุลให้ตัวเองให้ได้นะครับ จะเห็นว่าข้างนี้ก็ไม่ได้ดีดแกว่งใช้ข้อมืออะไรเยอะนะ สวัสดีครับ